สบายดีเอฟซีบาวนาสุขุสคนสบายดีบอกวา่าพังไทยพังลาวแล้วก็บอกวา่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไซเนาะสบายดีเบอร์สุองสบอนเด้อพ่อก็ส่งบาวนาคือเก่าเมื่อนี้กับบาวนากับผ้าพีผ้าน้องมาเยี่ยมยามทำข้าวบ้านสบู่ไซบ้านเกิดของบาวนาเองเนาะบรรยากาศเดทพี่น้องเลยเมื่อนี้แต่ว่าก็มีก้อนรีฟ่าไลา เรามาเยี่ยมยา,ทามทำคาเบิ้งและสิพาพี่พาน้องขับไปเบิ้งเพื่อนบ่าวหน้าพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นนาดายอันนี้ก็เฮือนหญ้าเนาะเพิ่นเสียชีวิตแหละหญ้าก็ได้เหลือแต่ปูกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเจะได้ปูตากับยายบ่อกไงตากับยายเนาะอันนี้็ทาง,ขงเข้าเฮือนบ่าวหน้าเพราะว่าเฮาเป็นคนบ่มีแล้วก็ทาง,ขงเข้าเฮือนก็ฮอดสิบ่มีพี่น้องเอ้ย โอยายอเกเ<า>พิ่นอาบน้ำยายเอ้ยอาบน้ำบอโอพี่น้องเพื่อนบาน่าวนากันสิประมาณนี้เนาะนี่คือสภาพเพื่อนบ่าวนาพี่น,อน้องเอ้ยว่าคนบ่อยู่เดินๆลงมาถามข้าเเวเบื่อนเธอหนึ่งพี่น้องเพราะว่า,วาการ่ได้คอยมีโอกาสลงมาเนาะ โอ้ยต, ow, ต้นพูต้นไห้มาหน้าบดเอายังมาเนาะเพราะว่าสิมัเบิ่งอันนี้ซื่อๆมาหาเบิ่งพ่อเพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นลงมาแต่วียงมาแต่ทางวัดป่าไผ่รอบะกุลแหละก็สิลงมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยู่วัดบ่อวัดติดต่อเพิ่นบ่ไดรนะพี่น้องเนาะโอ้สภาพเพลินมาหน้านะนี่แหละพี่น้องคือเฮือนบ่าหน้า่าหน้าอาจสิบ่ได้ข่าวเพราะว่าบ่าหน้าบ่ได้เอากระเจบ้านมานำ บ่าวนาลอกไว้มากสุก่อนนะพี่น้องอาจสิเคยเห็นเนาะแม่เพิ่นเสียชีวิตแล้วก็บ,บ่มีไฟาสานต่อเฮือนกัคือเฮือนห้างพี่น้องเอ้ยบ่าวนากัคั่นได้มีโอกาสมีเงินมีคำก็คือสิได้มาพัฒน,นาเนาะเหลือแต่เฮือนซ่มเนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยดินก็ได้ซ่มเนีน้มานี้เหลือประมาณเศร20เมตรนี่แหละความยาวก็เท่านี้แหละพี่น้อง พอนกเนี่แหละนี่แหละเพื่อนบ้านหน้าตกอัพเฮงตะกี้ดินตัวนี้ก็เป็นของบ้านนาเบิร์ตแถวนี้เป็นของเมย์บ้านนัจนหอดต้นโพต้นไห้ผูแหล่นจนหอดน้องสาแต่ด้วยความผิดพลาดเนาะบพรว่าความผิดพลาดแต่คาตะกี้ผู้เละพี่น้องเอ้ยกับพื้นยึดไหวเนาะพื้นยึดไหวกั บ่มีเลยบาดเนี่ยมย์เพิ่งเสียชีวิตแล้วก็ถือว่าจบข่าวเลยพี่น้องเอ้ยเดืนมานมานบานนี้บ้านหน้าก็สีผ้าพี่ผ้าน้องลงไปเบิ่งไปซุ่มทางวัดต่อเนาะพี่น้องเนะาะจฉันก็นให้พี่น้องติดตามเบิ่งนี่ก็คือฮอดทางเขาวัดพี่น้องเอ้ยอาจสิคเคยเบิ่งเคยซุ่มเหตุภาพนี้ค่ะแต่เมื่อนี้ก็สิได้มีโอกาสมาอีกเทื่อนึง ปับจังหวะเด็กน้อยเลยของเฮียนพี่น้องเด็กน้อยเลยของเฮียนอันนี้นนนของเฮียนเก่าพี่น้องเลยของเฮียนเก่าแต่บ่าวนาเคยเฮียนอยู่ของปอนึงอันนี้คือปอนึงบรรยากาศแดดพี่น้องเลยอ่ะเขาวัดต่อพี่น้องอันนี้คือทำกลางเสียงบรรยากาศอยู่ในภายในวัดพี่น้องเลย สิมีง้วมีควายเพิ่นเข้ามาแน่แล้วก็สิเสียงนกเสียงนกเอียงบ่วะเสียงนกเอียงแน่พี่น้องเอ้ยตึ้งต้นม่วงวะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญอยู่เจแอสไลน์พี่น้องอันนี้กระทางพาเพิ่นสันเขาได้อเลยพี่น้องเอ้ยมาหน้าบ่ได้เข้าไปไอ้บาดนีน มาหน้าสิห้าเลาะเบิงเ่งแก้วนี่แหละนี่ก็บเป๋าหน้าก็จะขึ้นไปหาปูพี่น้องเอ้ยมาหาที่เหยาปูเอ้ยอ่าปู้ยพี่น้องเลยนั่งสลอนอยู่บา้านอ่าตัวนี่เนาะพี่น้องเนาะคือพ่อของข้าพระเจ้าเนาะ อ้วนพี่ดีงามครับปุลยอยู่พี่น้องมาฮาลินโอ้ยเห็นว่าไก่มานี้มันยกระดับบรรยากาศห่อนร้ายพี่น้องมีฮอดนี่หน่อยพี่น้องเอ้ยผมนี่พี่น้องเอ้ยนี่หน่อยพี่น้อง